เพลินพุงวันนี้จะพามากินอ๋อง8ปลาหม้อหินไอน้ำกันครับผม บอกเลยว่าเปิดประสบการณ์การกินอาหารจีนที่แปลกและอร่อยมากๆ เพราะเขามีปลาเป็นๆสดๆให้กิน และในชุดเขายังมีอย่างอื่นให้กินอีกเพียบจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย ซึ่งเริ่มแรกครับเขาก็จะเอาปลาทับทิมที่เป็นๆสดๆเนี่ยมาทำให้เราครับ หลังจากนั้นครับพนักงานเขาก็จะทำการทำความสะอาดหม้อหิน ซึ่งผมถามเขาว่าร้อนไหมจริงๆเขาบอกว่าอุ่นๆ เพราะว่าเขาใช้ไอน้ำในการทำครับ และนี่ก็คือพระเอกของเราครับปลาทับทิมสดๆเป็นๆเราสามารถสั่งเขาได้ครับว่าปลาเนี่ยจะบั้งหรือจะแล่เป็นชิ้น ซึ่งฝั่งนี้เราบั้งเป็นชิ้นครับและฝั่งนี้จะเป็นฝั่งน้ำซุปปลาครับ สีก็จะมีความใสๆหอมๆอีกฝั่งหนึ่งผมให้น้องเขาแล่เป็นชิ้นๆครับก็จะมีอะไหล่ปลาต่างๆ ใส่มาให้ด้านล่างครับ ตามด้วยพริกหม่าล่าโรยลงไปช่ำๆนี่แค่ชั้นแรกนะครับผมโหดูมะแขวนสิ และเขาก็จะทำการคลุกเคล้าให้ทั่วให้เข้ากัน และนี่ครับเนื้อปลาที่เขาแร่เป็นชิ้นลงมาครับสองฝั่งเลย และตามด้วยพริกหม่าล่าช่ำๆอีกเช่นเคย บอกเลยว่าน่ากินมากๆ และเขาก็จะทำการเอาหมวกฟางมาแปะไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ผมเรียกว่าหมวกฟางแล้วกัน และเขาก็จะเปิดไอน้ำใช้เวลาประมาณ 15 นาที ผมไม่แน่ใจว่า 15 หรือ 12 ดูควันนั่นสิทุกคนหอมมากๆตอนอยู่ในร้านพอครบเวลาน้องพนักงานก็เปิดหมวกออกมาโอ้โห กลิ่นนี่หอมมากๆ โดยเฉพาะฝั่งน้ำซุปปลานี่หอมจัดๆเลยทุกคน สีสันน่ากินมากๆ ส่วนฝั่งหม่าล่าเขายังเติมน้ำมันพริกราดลงไปแบบเดือดๆช่ำๆโอ้โหทุกคน และจังหวะนี้คือกลิ่นพริกกลิ่นหม่าล่าหอมทั้งร้าน ดูความเดือดเขาจะเพิ่มงาลงไปเพื่อความหอมครับ เรียบร้อยครับผม ดูนะสิ นี่คือชุดทั้งหมดที่เราจะได้กินวันนี้
มาทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอ๋อง8ปลาหม้อหินไอน้ำทุกคนนี่ที่เห็นผ่านไปเนี่ยเป็น insert เนี่ยก็คือเขาจะมีวิธีการทำต่างๆ ตอนนี้อยู่ที่ถนนนวมินทร์อยู่แถวบ้านผมเลยแล้วเห็นเปิดมาสักพักแล้วหุ้ยร้านนี้น่าสนใจก็เลยพามากินครับผมซึ่งชุดที่เห็นเนี่ยอันนี้ผมสั่งเป็นเซตนี้ครับผมเป็นเซตปลาทับทิม2ตัวแล้วเขาก็จะมีหมูมีเนื้อออสเตรเลียมาให้นะครับผมมีชุดผักแล้วก็มีชุดทะเลของกินเล่นต่างๆปลาทับทิมมาให้2ตัว ซึ่งเราสามารถเลือกได้ อันนี้ผมเลือกเป็นแบบเป็น2แบบนะเป็นแบบแล่เอาแต่เนื้ออย่างเดียวกับอีกแบบหนึ่งคือแบบบั้งให้เห็นทั้งตัว มีแบบหม้อเดี่ยวแล้วก็หม้อคู่ให้เลือกกินดูคือผมไม่เคยเห็นมาผมก็เลยเฮ้ยร้านอะไรน่าสนใจ <laughs> ซึ่งวิธีการกินเนี่ยเขาบอกว่าให้กินปลาก่อนนี่เขามีป้ายบอกอยู่วิธีการกินนะให้กินปลาก่อนแล้วพอเรากินปลาหมดอะไรหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาเติมน้ำซุปแล้วให้เราเอาพวกเนื้อพวกนี้มาจุ่มกินอ่ะเอาละผมขอชิมปลาก่อนแล้วกันคือเห็นตั้งแต่วิธีการทำแล้วมันดูแบบอลังอ่ะคือไม่เคยเห็นที่ไหนเลยเป็นหม้อหินด้วยทุกคนชิมน้ำซุปก่อนแล้วกันอันนี้เป็นฝั่งน้ำซุปปลาจริงน้ำซุปเขามีให้เลือกหลายแบบนะทุกคน นี่อันนี้เป็นน้ำซุปปลาของที่นี่นะหุ้ยหอมหอมมากเลย มันจะเป็นแบบเข้มข้นแบบน้ำใสหุยอร่อยมากเลยอะเครื่องเทศแบบเยอะๆหน่อยเราจะกินปลายังไงวะเราตักยังไงวะไม่ให้มันเละนะ อ้าว หุย โอ้โห มาเป็นชิ้นมาเป็นชิ้นน่ากินจัดเลยทุกคนเดี๋ยววางก่อนนะลองชิมดูก่อนนะอุ้ย โอ้โหทุกคนด้วยความที่มันเป็นปลาเป็นพอปลาเป็นแล้วเนื้อมันแบบเนื้อมันนุ่มเนื้อมันละเอียดแล้วก็แบบเด้งมากแล้วความหวานเนี่ยคือเรายังไม่ได้จิ้มอะไรความหวานคือหวานด้วยตัวมันเองเพราะมันเป็นปลาสดไงปลาสดยังไงก็อร่อยทุกคน ทุกคนดีมากเลยอ่ะ บอกเลยใครชอบกินปลานี่ห้ามพลาดเลยทุกคนปลาดีมากเฮ้ยทุกคนเขามีน้ำจิ้มมาให้3แบบอันแรกเนี่ยเขาบอกเป็นน้ำจิ้มที่เอาไว้กินกับปลามันจะเป็นแบบ บอกไม่ถูกเหมือนกันไม่เคยเห็นเหมือนกันไม่เคยกินด้วยแต่กลิ่นหอมมากมันจะมีความหอมแบบกลิ่นงานิดนึงส่วนนี้อันนี้เป็นน้ำจิ้มงาของที่นี่ของสูตรที่นี่นะแล้วอันนี้เป็นซีฟู้ดนี่ ขออนุญาตกินเป็นน้ำจิ้มปลาก่อนละกันน้ำจิ้มที่เขาบอกว่าไว้กินกับปลานี่แหมะลงไปอย่างนี้เลยมันเป็นผักๆอ่ะเป็นแนวแบบผักๆอ่ะทุกคน เฮ้ยมันเหมือนน้ำพริกอะน้ำพริกตาแดงภาคเหนือยังไงอย่างนั้นเลยทุกคนผมรู้สึกว่าประเทศจีนอ่ะมันมีอะไรใกล้ๆเคียงกับทางภาคเหนือพวกเชียงรายพวกอะไรพวกนี้เยอะมันเป็นน้ำพริกตาแดงเลยเหมือนเป๊ะแทบจะหลับตากินนี่ 100% เลยทุกคนหุ้ยอร่อยนะเนี่ยทำเล่นไปรสชาติจัดจ้านเลย ถ้าได้ข้าวเหนียวนี่ใช่ <laughs> อุ้ยอร่อยเรากินฝั่งที่เป็นน้ำซุปปลาแล้วเรากินฝั่งซุปหม่าล่าดูบ้างหลังจากที่เห็นเขาทำแล้วแบบร้อนแรงมากโหแล้วดูพริกดิกินยังไงวะ <laughs> ฮึสโอ้โหอันนี้ฝั่งหม่าล่าทุกคนอันนี้ผมไม่กล้าซดน้ำนะไม่ไหวนะ <laughs> ฝั่งนี้รสชาติอร่อยมากคือมันมีความเผ็ดมีความเค็มเข้าไปในตัวเนื้อปลาเนื้อปลามันหวานอยู่แล้วฝั่งนี้มันจะเป็นแบบฝั่งแบบเขาเรียกอะไรกลมกล่อมกลมกล่อมแต่พอฝั่งหม่าล่ามันจะมีความเผ็ดมีความเค็มมีความหอมของพริกเพิ่มขึ้นมาหุ้ยฝั่งนี้อร่อยฝั่งนี้อร่อยเลยคือแบบถ้าให้ผมชอบผมชอบฝั่งนี้เลยทุกคนหูอร่อยว่ะพริกเขาว่าดูน่ากลัวแต่กินจริงๆมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นเพราะเราไม่ได้กินพริกเข้าไปไง โอ้ยดิ ฝั่งนี้ดีไม่ต้องจิ้มเลย แต่อาจจะร้อนหน่อยเห็นมะแขวนมะแขวนเม็ดเป้งๆ อ๋อ หลังจากชิมหม่าล่าแล้วเราชิมน้ำจิ้มดูบ้างทุกคนอันนี้เป็นน้ำจิ้มงาสูตรของที่นี่อ่ะเราจิ้มกับปลาที่ไม่ใช่หม่าล่านะเพราะว่า เดี๋ยวรสชาติมันจะกลบกัน นี่ น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มร้านหม่าล่า โอ้โหเป็นน้ำจิ้มงาร้านหม่าล่าที่ยืนหนึ่งเลยร้านนี้น้ำจิ้มอร่อยมากเพราะผมทำเองอะรสชาติมันไม่นิ่งเลยบางร้านเขามีพนักงานทำให้และร้านพนักงานทำให้อะอร่อยเอาโอเคมีซีฟู้ดอีกอันหนึ่งลืมเป็นซีฟู้ด โอ้โหซีฟู้ดรสชาติไทยจัดเลยมันมีความเปรี้ยวหวานแบบจี๊ดๆเลยคือไม่ใช่ปลาอร่อยอย่างเดียวแหละน้ำจิ้มอร่อยอ่ะให้ คุณแม่ดูบ้างโอ้ยดูเนื้อปลาดิ
ลุ้นลุ้นลุ้น
อุ้ยอยู่อย่างนี้เลยเหรอ ว้าว้
โอ โอ้
อย่าบอกนะเราจะกัดอย่างนี้เลย
ไม่ดีมั้ง
โอ้ยชิ้นทองดูควันดิเอาเปล่าๆเลย
ใช่ กินกัน
ความหวานสดๆของปลา
อืมหวานมากเลยอ่ะ
เออปลามันหวานเนาะ
เฮ้ย ปลาหวานมาก
คือพอปลามันสดมันก็หวานอะ
ใช่ใช่
หวานด้วยตัวเองแล้วน้ำซุปอร่อยไง
เออยังไม่ได้ชิมน้ำซุปเลย
เอาลองชิมดู น้ำซุปดีน้ำซุปดีน้ำซุปนี้ดีมาก
โอ้
โอ
กลมกล่อม
้ เออ
คือเป็นน้ำซุปเบสแบบหวานเค็ม
ใช่ใช่ใช่
เออเออแต่กลมกล่อมมากเลย
อันนี้ทีเด็ด
เนี่ยเหรอ
อันนี้ผมแนะนำใครมาต้องสั่งอันนี้นี่อันนี้เป็นฝั่งหม่าล่าแล้วด้วยความที่เราสั่งแบบแล่มันก็จะมีแต่เนื้อเลยกินได้แต่เนื้อเลยมันไม่ต้องมีก้างให้กวนใจแนะนำเลย
อ่ะ อ๋อ อืม
บอกเลยบอกเลย
โห อร่อยมาก
เออ
คือปกติหม่าล่ามันจะมีความแบบเผ็ดนำแล้วก็ชาๆใช่ปะแต่อันเนี้ยมันแบบออกหวาน
ใช่ หวานเค็ม
เออออกหวานแล้วก็เค็มแล้วก็ชานิดๆเฮ้ย
ใช่แล้วเผ็ดหน่อยๆคือสีในหม้ออาจจะดูน่ากลัวนะแต่จริงๆมันไม่ได้เผ็ดไม่ได้อะไรขนาดนั้นเออ
เฮ้ย อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยจริง
อืม
เฮ้ยเราติดใจฝั่งนี้เหรอ
เฮ้ยฝั่งนี้อร่อยฝั่งนี้คือดีมากเลยอ่ะ
เออดีจริงเฮ้ยอีกอย่างหนึ่งน้ำจิ้ม
อืม
น้ำจิ้ม
อ๋อเหรอ
น้ำจิ้มที่เป็นปลาเขาลองชิมดูลองดูน้ำพริกตาแดงของแท้
จริงเหรอ
เออคือกินแล้วไม่ได้นึกถึงอะไรนึกถึงน้ำพริกตาแดงอย่างเดียวเลยมันอาจจะเป็นน้ำจิ้มสูตรของทางจีนนั่นแหละแต่คือกินไปแล้วมันเป็นน้ำพริกตาแดงเลยทุกคน
เนี่ยนะ
<laughs> เออลองกินดู
อ่ะเดี๋ยวลองควักควักอย่างนี้ใช่ปะ
เออเนี่ยกินเลยต้องข้าวเหนียวด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
ตอนนี้ feel ตอนนี้กินเหมือนเรากินปลานึ่งกับข้าวเหนียวน้ำพริกตาแดงนี่คือใช่เลยลองดู
อืม เดี๋ยวลองดูก่อน
spoil ขนาดนี้แล้ว
โห
<laughs> อร่อย แล้วอร่อยด้วย
หืม อยากได้สักกำ เฮ้ยอร่อย
เฮ้ยอร่อยนะคือถ้านึกรสชาติไม่ออกให้นึกถึงน้ำพริกตาแดงแต่มันอาจจะไม่ได้มีความ
อืมอืมอืม แต่มันไม่ใช่ตาแดงแบบ
มันไม่ใช่แบบตาแดงแบบเค็มเผ็ดขนาดนั้นอะแต่มั่นมีกลิ่นอย่างนั้นเว้ยซึ่งมันอร่อยมันกินเข้ากับปลา
ใช คืออารมณ์ไม่ใช่ตาแดงที่เขาขายกันเป็นกระปุกอะแต่เป็นตาแดงที่แม่ทำที่บ้านอะ
เออเออเออ เออใช่
ที่ว่าใส่ผักชีเยอะๆหน่อยใส่แล้วก็ทำแบบแห้งๆมันไม่เหมือนตาแดงที่แบบขายตามตลาดที่เป็นกระปุกนะ
เออใช่ใช่ใช่ ไม่แต่เนี่ยมันไม่ใช่น้ำพริกตาแดงนะมันเป็นน้ำพริกที่กินกับปลาเพียงแต่ว่ารสชาติมันเหมือน
ใช่ใช่ เออแค่มันคล้ายเฉยๆ
เนี่ยดูดิ ดูดิ
ไม่บางคนถ้าบอกตาแดงอ่ะเขาจะนึกถึงที่เป็นกระปุกแล้วก็เป็นสีแดงแต่อันนี้คือเหมือนแบบเวลาเรากลับ
อ๋อสีแดงแดง ใช่ใช่ อันนี้ใส่ผักกาดจอเยอะๆอะ
ใช่
ระหว่างที่เรากินปลาปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะกินปลาให้หมดแล้วค่อยเอาพวกเนื้อมาจุ่มแต่เราแบบอยากกินเนื้อตอนนี้เลยเราก็เอาเลยครับผมนี่เป็นเนื้อออสเตรเลียนะครับผมอยู่ในชุดนะเราไม่ได้สั่งแยกมาจุ่มมาล่านี่คงไม่ไหวเอาน้ำนี่ก่อนเป็นน้ำที่ ตรงปลาเนี่ยแหละจุ่มนี้เลยอ่ะ2 วิ 3 วิพอนี่ ไปครับ เนื้อหอมแล้วก็นุ่มเฮ้ยถือว่าโอเคเลยเนื้อที่เขาให้มาในชุดดีมากอีกที นับ1 2พอแล้วพอแล้ว และทีเด็ดครับผมน้ำจิ้มงาสูตรของทางร้าน นี่ น้ำจิ้มอร่อยเนื้อก็ดีเขามีหมูนี่มีซีฟู้ดเอาลูกชิ้นลงเลยนี่เป็นลูกชิ้นต่างๆลูกชิ้นไส้กรอกอะไรพวกนี้นะลูกชิ้นเนื้อมีกุ้งนี่มีไส้เป็ดด้วยทุกคนสาวๆน่าจะชอบผมรู้สึกว่าทำไมไม่รู้ผู้หญิงชอบกินมากเลยไส้เป็ดเนี่ย โดยเฉพาะคนที่ถือกล้องให้ผมเนี่ยนะ ชอบเหลือเกินนี่สันคอหมูแบบ สีแบบสวยเลยนะเดี๋ยว2 วิไม่ได้นะอันเนี้ย เดี๋ยวตะโกนคุยกัน <laughs> ว้าวใครพาหมูมาจิ้มกับซีฟู้ดไม่รู้แหละนี่ อร่อยเนื้อนุ่มดีทุกคนเอาจริงปะตอนแรกผมดูอะเนี่ยชุดเนี้ย 1,488 แต่เอามาคิดกันแล้วเนี่ยมันกินได้สุดๆเลยนะผมว่าเต็มที่มี 4-5 คนหารกันนี่ตกคนละไม่กี่บาทนะคนละ 300-400 นะตอนแรกคิดว่าโอ้โหชุด 1,400 ราคาเอาเรื่องไว้อะเปิดประสบการณ์แต่พอมากินจริงๆอะผมรู้สึกว่ามันเยอะมากเลยนะคือมาเปิดประสบการณ์ผมว่าคุ้มได้ประสบการณ์ได้กินปลาสดๆเป็นๆมากินกันดีกว่าทุกคนประทับใจนะ
ใช่
คือมากินครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยมันแบบมันแปลกใหม่ดีอะผมว่าแนวเนี้ยคือด้วยความที่ปัจจุบันเนี้ยร้านหม่าล่ามันเยอะ
ใช่ เออใช่ใช่
ทั้งหม่าล่าสายพานทั้งหม่าล่าเป็นซุกี้ต้มอย่างเงี้ยแต่ร้านนี้เหมือนฉีกแนวแหวกแนวแบบไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
อืม อืม
ไม่รู้ว่าที่อื่นมีหรือเปล่าแต่เราเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในการกินแบบหม้อหินไอน้ำตะกี้แอบถามน้องน้องเขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์คนช่วงเย็นคือแน่นเฮ้ยลองกินเนื้อดูยัง
คน ก็ยังเลย
เอาไหมสักแผ่นไหม
แล้วคือแบบพนักงานก็น่ารักอ่ะเออ
น้องเขาดูแลเราดีซึ่งผมแนะนำน้ำจิ้มเนี้ยบอก
โอ้
น้องปรุงให้หน่อย <laughs> คือด้วยความที่พนักงานที่นี่เขาจะมีสูตรของเขาอะเอาจริง
ถูก train ให้ปรุงน้ำจิ้มมาแล้ว
ผมปรุงอะผมปรุงไม่อร่อยคือมันก็ใส่นู่นใส่นี่ยิ่งใส่ยิ่งเค็มนี่ใส่ยิ่งหวานแต่พนักงานปรุงอะมันทีเดียวอยู่เขามีสูตรของเขาไง
อืม อืม
ไม่แต่คือบางทีอะเขาแปะสูตรไว้อะเราไปปรุงตามสูตรก็ไม่อร่อยเหมือนกันเว้ย ไม่เข้าใจเหมือนกันสันคอหมูทุกคน อุ้ย อร่อยมากเลยโอ้โหของกินยังเหลือเยอะเลยอะมองไปผักไม่ลงเลย
โอเค อืม
โอ้ในนี้จริงๆก็มีผักมีเห็ดมีสาเพเหระที่เขาใส่มาเป็นสมุนไพรเยอะเลยนะ นี่แล้วผมร้านอ๋อง8ปลาหม้อหินไอน้ำใครที่สนใจก็ลองมาได้เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะลองมาตาม location ได้ผมรู้สึกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ที่พาผู้ใหญ่พาพ่อพาแม่มากินผมว่าเขาน่าจะชอบเพราะมันเป็นปลาด้วยแล้วก็มีเนื้อมีอะไรให้กินอย่างอื่นอีกเยอะเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยรสชาติดีมันไม่ได้รสชาติจัดถึงขนาดที่ผู้ใหญ่กินไม่ได้เอางี้ดีกว่า
อืม ฟิลรู้สึกแบบว่าเป็นร้าน feel ครอบครัว
ใช่ใช่เป็นร้านพี่ฟิลที่พาอาม่าพี่น้อง
พาอาม่าพาอาโกพาอีมากัน
ใช่ นั่นแหละผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคถ้าใครชอบก็ฝากกันไว้ด้วยแท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแชร์กันไปชวนกันมากินได้สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันทุกคนปลายังเหลืออยู่นะเนี่ยฝั่งนู้นก็ยังเหลือฝั่งนี้ยังเหลือคือ2คนไม่ไหว
สองคนสองตัวไหนจะเนื้ออีกอุ้ยติดใจเนื้อ
2คนไม่ 2 คนปลา2 ตัวเนื้อก็อร่อยไม่ไหวทุกคน แน่นมากใครดูอยู่ตอนนี้ขับรถมาช่วยกินเลย <laughs> ดูเนื้อดิ โอ้โห